ถึงวาระที่ออกจากฌานพอดี พระปลัดเอี่ยมลุกขึ้นเดินมานั่งบนอาสนะที่เดิม ก่อนจะกราบทูลความถวายว่า มหาบพิตร การเสด็จพระราชดำเนินสู่ยุโรปครั้งนี้ จะต้องประสบภัยสองครั้ง ครั้งแรกในทะเลที่วังวน อาตมาจะถวายผ้ายันพิเศษและคาถากำกับ เมื่อเข้าที่คับขัน ขอให้ทรงเสด็จไปยืนที่หัวเรือ แล้วภาวนาคาถากำกับผ้ายัน แล้วโบกผ้านั้น จะเกิดลมมหาวาตะ พัดให้เรือหลุดจากการเข้าสู่วังวนได้ ภัยครั้งที่สอง เกิดจากสัตว์จตุบาท หรือสัตว์สี่เท้า คืออัสดรชาติอันดุร้ายที่ฝ่ายตรงข้ามจะทดสอบพระบารมีของพระองค์ อาตมาจะถวายคาถาพิเศษสำหรับภาวนาเวลาถอนหญ้าให้อัสดรอันดุร้ายนั้นกิน จะคลายพยศ และสามารถประทับบังคับให้ทำตามพระราชหฤทัยได้เหมือนม้าเชื่อง ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่เล่าลือกันมาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าหลวง ปู่ย่าตายายก็เล่าสืบต่อกันมา ซึ่งคาถาเสกหญ้าให้ม้ากินที่หลวงปู่เอี่ยมถวายนั้น คือคาถาอิติปิโสเรือนเตี้ย หรือมงกุฎพระพุทธเจ้า มีตัวคาถาว่า อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธมาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ หลังจากได้ทรงมีพระราชดำรัสกับพระปลัดเอี่ยมพอสมควรแก่เวลาแล้ว ก็ทรงถวายจตุปัจจัยไทยทานแด่พระปลัดเอี่ยม จากนั้นได้เสด็จทอดพระเนตรโดยรอบวัดโคนอน ซึ่งตอนนี้มีผู้จดจำพระพักตร์ของพระองค์ได้อย่างแม่นยำ ก็บอกต่อกันไป ทำให้มีผู้มาหมอบเฝ้ารับเสด็จกันเป็นจำนวนพอสมควร ครั้นทรงสำราญพระอิริยาบถพอสมควรแล้ว ก็เสด็จกลับสู่พระบรมมหาราชวัง เพื่อเตรียมพระองค์ไปทวีปยุโรปต่อไป ครั้นเมื่อถึงวันที่ต้องเสด็จประพาสยุโรป ก็มีเรื่องเล่าอีกค่ะ แต่ขอย้ำก่อนว่านี่เป็นเรื่องที่เล่าต่อๆกันมา และไม่ได้มีบันทึกไว้ในพระราชหัตถเลขา เมื่อผู้เล่าค้นเจอเรื่องนี้ จึงนำมาประกอบเรื่องราวให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น